สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่เสียงจากยักษ์ในใจครับ คุณเคยรู้สึกไหมครับว่า บางบทเรียนในชีวิตเนี่ย ต่อให้มีคนเตือนกี่ครั้ง อ่านเจอกี่หน หรือแม้กระทั่งสัญชาตญาณของตัวเองมันตะโกนบอก เราก็มักจะไม่จำจนกว่าเราจะได้เจ็บจริงๆเสียก่อนทำไมเราถึงต้องรอให้เจ็บก่อน ถึงจะจำครับ คุณเคยเป็นไหมครับ คุณมีเพื่อนคนหนึ่งที่กำลังคบกับคนที่พูดตรงๆคือไม่ไหวเลย ใครๆก็เห็น เพื่อนคุณเองก็รู้ เพื่อนคุณมาร้องไห้กับคุณเป็นสิบรอบ บอกว่าพอแล้ว จะไม่ทนแล้ว แต่ทุกครั้งเขาก็กลับไป กลับไปที่เดิม กลับไปเจ็บแบบเดิมๆอือบางที คนคนนั้นอาจจะไม่ใช่เพื่อนของคุณ แต่เป็นตัวคุณเอง คุณอาจจะกำลังอยู่ในความสัมพันธ์ที่มันสบายๆ แต่มันไม่ไปไหน มันบั่นทอนจิตใจคุณทุกวัน ใจนึงก็รู้ว่าควรเดินออกมา แต่อีกใจมันก็กลัว กลัวการเปลี่ยนแปลง กลัวการอยู่คนเดียว เลยทนอยู่แบบนั้น หรือเรื่องงานคุณรู้ว่า งานที่คุณทำอยู่เนี่ย มันกำลังสูบพลังชีวิตคุณ คุณกลับบ้านมาหมดแรงทุกวัน สุขภาพจิตพัง สุขภาพกายก็เริ่มแย่ คนรอบข้างก็เตือนว่า พักบ้าง หางานใหม่เถอะ แต่คุณก็ยังทน ทนทำมันต่อไป จนถึงวันที่ทุกอย่างมันพังครืนลงมา วันที่ความสัมพันธ์นั้นมันจบลงแบบไม่เหลือชิ้นดี วันที่คุณถูกหักหลังจนไม่กล้าไว้ใจใคร วันที่คุณล้มป่วยลงจริงๆ จนร่างกายมันบังคับให้คุณหยุด วินาทีนั้นเอง วินาทีที่ความเจ็บปวดมันทะลุขีดจำกัด วินาทีที่เราไม่ไหวแล้วจริงๆ บทเรียนนั้นมันถึงจะเข้าหัวเราอย่างจังๆ ทำไมครับ ทำไมเราถึงต้องรอให้ไฟมันลวกมือเราก่อน ทั้งที่ก็มีคนบอกแล้วว่าเตามันร้อน ทำไมเราถึงต้องตกเหว ทั้งที่ก็เห็นป้ายเตือนอยู่ตรงหน้า วันนี้เราจะมาคุยกันเรื่องนี้ครับ จิตวิทยาเบื้องหลังความจริงที่ว่าทำไมมนุษย์เราต้องเจ็บก่อน ถึงจะจำ มันเป็นเรื่องที่ย้อนแย้งมากเลยใช่ไหมครับ ในทางหนึ่งเราคือสิ่งมีชีวิตที่ฉลาดที่สุดในโลกนี้ เรามีสมองส่วนหน้าที่ซับซ้อน เรามีเหตุผล เรามีความสามารถในการวางแผน เราเรียนรู้จากอดีตได้ เราส่งคนไปดวงจันทร์ได้ แต่ในอีกทางหนึ่ง เราก็กลับสะดุดล้มกับก้อนหินก้อนเดิมๆ ซ้ำแล้วซ้ำเล่า ความย้อนแย้งมันอยู่ตรงนี้ครับ มันคือช่องว่างระหว่างการรู้ knowing กับการทำ doing เรารู้ว่าบุหรี่ไม่ดี แต่เราก็ยังสูบ เรารู้ว่าอาหารขยะทำให้อ้วน แต่เราก็ยังกิน เรารู้ว่าคนคนนี้ทำให้เราเสียใจ แต่เราก็ยังรัก คนนอก หรือแม้แต่ตัวเราเองในโหมดมีสติ จะมองมาแล้วคิดว่า มันไม่สมเหตุสมผลเลยทำไมถึงทำแบบนั้น ก็แค่เดินออกมาสิ ก็แค่เลิกสิ มันเหมือนเรากำลังขับรถตรงไป ทั้งที่เห็นป้ายทางขาดอยู่ข้างหน้า เหตุผลตะโกนให้เราเบรก แต่อารมณ์หรือความเคยชินบางอย่างมันกลับเหยียบคันเร่งต่อไป แล้วเราก็เถียงกับตัวเองในหัว ใจหนึ่งก็รู้แหละว่ามันไม่ดี แต่อีกใจมันก็ ไม่เป็นไรหรอกมั้ง อีกสักพักค่อยเปลี่ยน ครั้งนี้มันอาจจะไม่เหมือนเดิมก็ได้ เราควบคุมสถานการณ์ได้นะ เสียงกระซิบพวกนี้แหละครับ ที่มันทำให้เรายื้อ ยื้อที่จะไม่เรียนรู้บทเรียนง่ายๆ จนกระทั่งเราต้องเจอกับบทเรียนราคาแพง ความเจ็บปวดนั่นเอง ความขัดแย้งระหว่างเหตุผลที่บอกว่าไม่ควร กับอารมณ์ที่ยังทำอยู่ มันคือสมรภูมิรบในใจเราทุกคนครับ แล้วทำไม ทำไมฝ่ายอารมณ์ถึงมักจะชนะ จนกว่าจะเจ็บหนัก เราจะไปถอดรหัสเรื่องนี้กันครับ
เอาล่ะครับ เมื่อถึงหัวใจของเรื่องในวันนี้ เราจะมาถอดรหัสกันว่าทำไมกลไกในใจของเราถึงออกแบบมาให้ความเจ็บปวด เป็นครูที่สอนเก่งที่สุด มันมีคำอธิบายทางจิตวิทยาที่น่าสนใจมากๆอยู่ สามสี่ ข้อครับ ผมจะพยายามเล่าให้ง่ายที่สุด เหมือนเพื่อนเล่าให้ฟังนะครับ แนวคิดแรก เขาเรียกว่า อคติการมองโลกในแง่ดี หรือ optimism bias ฟังดูดีใช่ไหมครับ มองโลกในแง่ดี แต่ในกรณีนี้มันคือการมองโลกในแง่ดีจนเกินไป สมองเรามีกลไกป้องกันตัวเองครับ มันไม่อยากให้เราจมอยู่กับความกังวลว่า เดี๋ยวจะเกิดเรื่องร้าย เราเลยมักจะมีความเชื่อลึกๆว่า เรื่องแย่ๆน่ะ เกิดกับคนอื่น แต่ไม่เกิดกับเราหรอก คนอื่นน่ะคบคนนี้แล้วเลิก แต่เราคบ เราจะเปลี่ยนเขาได้ คนอื่นน่ะทำงานหนักแล้วป่วย แต่เราอะน่ะยังไหว ร่างกายเราแข็งแรง เราประเมินความเสี่ยงต่ำกว่าความเป็นจริง และประเมินความสามารถในการควบคุมของเราสูงกว่าความเป็นจริง คำเตือนของคนอื่น หรือสถิติต่างๆ มันเลยเป็นแค่ข้อมูลทางทฤษฎี มันไม่กระแทกใจเราครับ เพราะลึกๆ เราเชื่อว่าเราคือข้อยกเว้น จนกระทั่งความเจ็บมันเกิดขึ้นจริง นั่นแหละครับ คือหลักฐานชิ้นเดียวที่หักล้างอคตินี้ได้ คือหลักฐานที่บอกว่า ไม่ นายไม่ใช่ข้อยกเว้น นายก็เจ็บเป็นเหมือนคนอื่น บทเรียนถึงจะเริ่มทำงานครับ แนวคิดที่สอง หลักการแห่งความสุขและความเจ็บปวด Pain plus Pleasure Principle นี่คือหลักการพื้นฐานที่สุดของมนุษย์เลยครับ สมองเราถูกออกแบบมาให้หนีจากความเจ็บปวด และวิ่งเข้าหาความสุข ปัญหาคือ สมองเราว่ามัน สายตาสั้นครับ มันสนใจความสุขในวันนี้ ตอนนี้ มากกว่าความสุขในอนาคต และมันกลัวความเจ็บปวดในวันนี้ ตอนนี้ มากกว่าความเจ็บปวดในอนาคต ทีนี้ลองมาดูสถานการณ์ของเราครับ การทนอยู่ในความสัมพันธ์แย่ๆ มันอาจจะเจ็บปวดในอนาคต แต่การเดินออกมา มันคือความเจ็บปวดวันนี้ มันคือความเหงา ความกลัว ความไม่แน่นอน ซึ่งสมองเราเกลียดมาก มันเลยเลือกที่จะทนต่อไป เพื่อแลกกับความสบายใจชั่วคราวที่คุ้นเคย การผัดวันประกันพรุ่งเรื่องสุขภาพ การอดนอน มันคือความสุขวันนี้ ได้ดูซีรีส์ต่อ ได้ทำงานเพิ่ม แต่การป่วยหนัก มันคือความเจ็บปวดในอนาคตที่ยังไม่มาถึง สมการมันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อความเจ็บปวดในปัจจุบันจากการทนอยู่ มันหนักกว่าความเจ็บปวดที่กลัวในอนาคต คือการอยู่คนเดียว หรือเมื่อความเจ็บปวดในอนาคต มันพุ่งเข้ามาชนเราในปัจจุบัน เช่น คุณล้มป่วยลงจริงๆ ณ วินาทีนั้น ความเจ็บมันกลายเป็นปัจจุบันและใหญ่ที่สุด สมองถึงจะยอม โอเค ยอมแล้ว เปลี่ยนก็ได้ ทำอะไรก็ได้ ให้ความเจ็บนี้มันหายไป และแนวคิดสุดท้าย อันนี้อาจจะลึกหน่อยนะครับ เขาเรียกว่าการตอกย้ำบาดแผลเดิม repetition compulsion บางครั้งเราไม่ได้แค่บังเอิญเดินไปเจอเรื่องเจ็บๆ แต่จิตใต้สำนึกของเรา มันมองหาเรื่องพวกนี้อยู่ครับ โดยเฉพาะเรื่องความสัมพันธ์ ถ้าในอดีตเราเคยมีบาดแผล เช่น ไม่ได้รับความรักจากครอบครัว ถูกทอดทิ้ง ถูกเปรียบเทียบ จิตใต้สำนึกของเรา มันพยายามจะแก้ไขอดีตนั้นครับ มันจะดึงดูดเราให้ไปหาคนที่มีลักษณะคล้ายๆกับคนที่เคยทำร้ายเราในอดีต เช่น คนที่ไม่สนใจเรา คนที่ควบคุมเรา ไม่ใช่เพราะเราอยากเจ็บนะครับ แต่เพราะลึกๆ เราหวังว่า ถ้าครั้งนี้เราทำให้คนแบบนี้กลับมารักเราได้ เราจะเหมือนได้ย้อนกลับไป ชนะอดีตนั้น ผลลัพธ์คืออะไรครับ เราก็แค่เปิดแผลเดิม เราไม่ชนะหรอกครับ เราแค่ทำซ้ำความเจ็บปวดเดิม และเราก็จะทำแบบนี้ซ้ำๆ วนอยู่อย่างนั้น จนกว่าจะมีครั้งหนึ่ง ที่มันเจ็บจนทะลุ เจ็บจนเราพัง เจ็บจนเราต้องหันกลับมามองว่า นี่เรากำลังทำอะไรอยู่ นี่ไม่ใช่การแก้ไขอดีต นี่มันคือการทำร้ายตัวเองในปัจจุบัน ความเจ็บปวดระดับนั้นถึงจะปลุกเราให้ตื่นจากภวังค์ของอดีตได้ครับ
พอฟังมาถึงตรงนี้ บางคนอาจจะกำลังรู้สึกว่า โอ้โห นี่ชีวิตฉันมันยุ่งเหยิงขนาดนี้เลยเหรอ บางคนอาจจะกำลังคิด ทำไมฉันถึงอ่อนแอแบบนี้ ทำไมฉันโง่แบบนี้ ที่ปล่อยให้ตัวเองเจ็บซ้ำๆ ผมอยากให้คุณหยุดคิดแบบนั้นก่อนนะครับ หายใจเข้าลึกๆครับ คุณไม่ได้โง่ คุณไม่ได้อ่อนแอ และคุณก็ไม่ได้ผิดปกติ สิ่งที่เราคุยกันมาทั้งหมดในตอนที่สามไม่ว่าจะเป็นอคติการมองโลกในแง่ดี การหนีความเจ็บปวด หรือการพยายามแก้ไขอดีต มันไม่ใช่ความล้มเหลวของคุณ แต่มันคือกลไกการทำงานของสมอง มันคือกลไกป้องกันตัวเองทางจิตใจ ที่มนุษย์ทุกคนมี การที่เรามองโลกในแง่ดีเกินไป มันก็เพื่อช่วยให้เรากล้าที่จะเริ่มต้นอะไรใหม่ๆ ไม่ต้องมานั่งกังวลกับความเสี่ยงไปซะทุกอย่าง การที่เราหนีความเจ็บปวดระยะสั้น มันก็เพื่อรักษาพลังงานของเราไว้ การที่เราพยายามจะแก้ไขอดีต มันก็มาจากส่วนลึกในใจเราที่มันแค่อยากจะถูกรัก อยากจะสมบูรณ์ มันเป็นกลไกที่หวังดีครับ เพียงแต่ว่าบางครั้งมันทำงานผิดพลาด มันพาเราไปเจอทางตัน คุณไม่ได้เผชิญเรื่องนี้คนเดียวครับ เราทุกคน ผมย้ำนะครับว่าเราทุกคนต่างก็มีเตาที่ร้อนในชีวิต ที่เราต้องเอามือไปสัมผัสด้วยตัวเอง เราทุกคนต่างก็มีบทเรียนราคาแพงที่ต้องจ่ายด้วยน้ำตา หรือบาดแผล ดังนั้นสิ่งแรกที่คุณควรทำไม่ใช่การซ้ำเติมตัวเอง แต่คือการเข้าใจและให้อภัยตัวเองครับ เข้าใจว่า อ๋อ ที่ผ่านมา ที่เราทน ที่เรายื้อ มันเป็นเพราะกลไกในใจเรามันทำงานแบบนี้นี่เอง
การที่คุณเจ็บ ไม่ได้แปลว่าคุณแพ้ แต่มันแปลว่า คุณกำลังเรียนรู้ในวิธีที่มนุษย์คนหนึ่ง จะเรียนรู้ได้ครับ ถ้าอย่างนั้น เราจะสรุปเรื่องนี้ยังไงดีครับ ทำไมเราต้องเจ็บก่อนถึงจะจำ ก็เพราะว่าคำเตือนมันคือแค่ข้อมูล แต่ความเจ็บปวดมันคือประสบการณ์ สมองของเราถูกออกแบบมาให้ตอบสนองต่อประสบการณ์ตรงมากกว่าข้อมูลทางทฤษฎี ทีนี้เราจะใช้ชีวิตต่อไปยังไงล่ะครับ เราต้องรอให้เจ็บหนักๆก่อนทุกครั้งเลยเหรอ ก็อาจจะไม่ต้องขนาดนั้นครับ ความเข้าใจที่เราได้ในวันนี้ อาจจะเป็นภูมิคุ้มกันชั้นดี ที่ช่วยให้เราเจ็บน้อยลง หรือเรียนรู้ได้ไวขึ้น ผมอยากให้เราลองปรับมุมมองใหม่ครับ ลองมองความเจ็บปวด ไม่ใช่ในฐานะบทลงโทษ หรือความล้มเหลว แต่ลองมองมันในฐานะ ครู เป็นครูที่ดุมาก สอนไม่สนุกเลย แต่แม่นยำที่สุด ความเจ็บปวด ไม่ว่าจะเป็นทางกายหรือทางใจ มันคือสัญญาณเตือนภัยครับ มันคือเสียงกระซิบ หรือบางครั้งก็คือเสียงตะโกน จากร่างกาย จากจิตใจที่กำลังบอกเราว่า เฮ้ย ตรงนี้มันไม่ถูกนะ เฮ้ย สิ่งที่เธอกำลังทำอยู่อ่ะ มันทำร้ายเธอนะ เฮ้ย หยุด แล้วหันมามองตรงนี้หน่อย ดังนั้น ก้าวแรกที่สำคัญที่สุด ไม่ใช่การหนีความเจ็บปวดครับ เพราะเราหนีมันไม่พ้นตลอดชีวิตหรอก แต่ก้าวแรกคือการตระหนักรู้ ครั้งต่อไปที่คุณเริ่มรู้สึกเจ็บ ไม่ว่าจะเจ็บจี๊ดๆในใจ เจ็บแบบหน่วงๆ หรือเจ็บจนน้ำตาไหล แทนที่จะรีบปัดมันทิ้ง หรือรีบหาอะไรทำกลบเกลื่อน ลองหยุดครับ นั่งสงบ